ดูรอดูเราอยู่ ตื่นเต้นทุกครั้งเวลาที่เขาส่งเสียงมา
จริงๆแล้วเราไม่ได้แค่เต้นนะเรามี acting เรามีการสื่อความหมาย perform อะ
มีสิ่งเดียวที่หนูยืนบนเวทีได้คือความแซ่บและถ้าหนูไม่แซ่บอีกพี่ว่าหนูเปิดประตูกลับบ้านไปได้เลย
คือฟ้าไม่รู้หรอกว่ามันหนักหรือเบากว่าคนอื่นแค่ไหนแต่ฟ้ามีความรู้สึกว่าฟ้าไม่ happy เลยอะ
ธรรมชาติเรา fighting อะแต่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตมันไม่ใช่ fighting ทั้งชีวิตอะ
เขาจะมองว่า Dancer เป็นดี
ส่วนใหญ่มองอย่างนั้นอยู่แล้ว หัวโบราณ
คนไทยก็จะถือว่าแบบการเต้นมันไม่ค่อยมั่นคง
ปัญหาคือว่าเขาก็จะไม่เข้าใจในสายงานเราว่าทำไมจะต้องอย่างนี้ทำไมบ้านไม่อยู่ทำไมจะต้องกลับเวลานี้
ทางบ้านไม่สนับสนุน
ถูกมองว่าเหมือนกับเป็นแค่คนที่มาใส่เสื้อผ้ามันดูสวยๆทำให้แบบว่าเวทีมันดูเต็มๆ
Dancer สำคัญมากนะเป็นใบไม้มาประดับให้ต้นไม้สมบูรณ์มากขึ้น
ถ้าทาไม่มี Dancer ถ้าไม่มี choreographer ก็ไม่มีการผลิตโชว์ดีๆออกมาให้ดูได้
เต้นสุดใจ D-Dance Dream
ทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับศิลปะมันจะมารวมอยู่ในตัวเราเขาถึงบอกว่า จังหวัดไหนเนี่ยที่ไม่มีเก้งกวางหรือกระเทยจังหวัดนั้นจะเชยมาก
ครั้งแรกของภาพยนตร์สารคดีชีวิตนักเต้นบนจอทีวี ทุกวันเสาร์สองทุ่มเริ่ม ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ทางช่อง GTH On Air ดูฟรีที่กล่อง GMM Z